สวัสดีพี่น้องคนรักควายทั่วฟ้าเมืองไทยครับผมใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ก็วันนี้จะพามาดูควายงามนะครับผมที่คอกควายเนี่ย ไม่ได้อยู่ตามพื้นที่ที่ผมเคยไปถ่ายมานะครับผมที่อื่นเนี่ยอาจจะอยู่ทุ่งบ้างอยู่พื้นที่ที่ไม่ใช่ในเมืองนะครับแต่คอกนี้นะครับผม อยู่กลางเมืองครับพี่น้องครับเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงมากเดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของฟาร์มกันเลยดีกว่าครับผมพี่ตั้มสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องมา
ครับผม
ดูควายงามกลางเมืองซะหน่อย
ครับผม
ครับ เราเลี้ยงเป็นควายเผือกใช่ไหมครับส่วนมาก ครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ตั้มเล่าที่ไปที่มาหน่อยว่า มีความเป็นไปเป็นมาไงว่าทำไมถึงได้มาเลี้ยงควายก่อนอื่นต้องให้พี่ตั้มแนะนำตัวกับพี่น้องอีกรอบหนึ่งครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับผมนายธนกรอิ่มเจริญนะครับชื่อเล่นชื่อตั้ม จุดเริ่มต้นที่มาเลี้ยงควายก็คือ ก็ ทำงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอยู่
อ๋อไม่ได้เลี้ยงควายมาโดยตรง
ก็ ไม่ใช่ครับ
ครับต่อเลยครับพี่
แต่ว่าปกติจะชอบเลี้ยงสัตว์
อ๋อชอบเลี้ยงสัตว์
ครับ
ครับ
ชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรเงี้ยครับเลี้ยง
อืม
หลายอย่าง
ครับ
ทีนี้ ก็เลย ทำงาน คือมันก็ มีความเครียดมีอะไรเงี้ยครับก็เลย
อ๋อ
อยากหาอะไรผ่อนคลายความเครียด
ครับ
แล้วก็ เปิดดู YouTube
ครับ
ก็ไปเจอ YouTube ของ อู๋ นายฮ้อยร้อยล้าน
อ๋อพี่อูนายฮ้อยร้อยล้านเนาะ
ครับผมก็เปิดดูตอนนั้นน่าจะเป็น ควายอุทัยครับ
อ๋อเรา
เราก็ดู
ครับ
อู๋ก็ คอกไหนจำไม่ได้ละ ก็ดูก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมควายมันตัวใหญ่
ครับ
มันใหญ่มันโตมันอะไรเงี้ย
แปลกตาแปลกตา
เราก็ แต่เราไม่เคยสัมผัสควายเลยนะ
ครับ
ไม่รู้จักไม่เคยใกล้ชิด
คือ
อะไรเงี้ย
เราไม่เคยเลี้ยงควายมาก่อนว่างั้น
ไม่เคยเลยอย่าว่าแต่เลี้ยงเลยครับจับยังไม่เคยจับเลย
ไม่ โอ้โหก็คือ
<laughs> อ่า
ใหม่ๆเลยนะพี่
แบบเราคนในเมืองอ่ะเราไม่ใช่คนต่างจังหวัดพี่เป็นคนเกิดในกรุงเทพ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยเริ่มศึกษา ดู YouTube ดูของคนนั้นคนนี้ด
ครับหลายูเจ้า
เรื่อยๆครับดูเราก็ดูพอเราเริ่มดูเสร็จ
ครับ
เราก็จะเริ่มออกไปดูตัวจริงนะ
อ๋อไปศึกษาแต่ละฟาร์ม
ใช่ครับก็เริ่มไปที่อุทัย
ครับ อุทัยอันดับแรกเลย
เพราะว่า
จังหวัดอุทัยธานี
<laughs> เพราะว่า
ครั้งแรก
ชอบควายอุทัยทีแรก
ตอนนั้นไปฟาร์มไหนครับพี่ตั้ม
ไปที่ต้นไม้ใหญ่ควายงาม
ต้นไม้ใหญ่ควายงาม
ครับ
ของ
ของคุณสยาม
ของคุณสยามนะครับ
ครับผมก็ไปพูดคุยไปถามแกว่าเลี้ยงควายยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เริ่มศึกษาจากเขานี่แหละ
อ๋อ
ครับ ระหว่างนั้นเราก็ไปดูเรื่อยๆครับ มีโอกาสไปอุทัยเนี่ยก็คือ ไปบ่อย
ครับ
ไปตามคอกต่างๆไปหาไปดูว่าลุงเพชรหน้าตาเป็นยังไง
อ๋อ ทีนี้เริ่มไป
อ่า
หลายฟาร์มแล้วทีนี้เริ่มจะเข้าถึงหลายฟาร์มแล้ว
อ่าครับผม ไปดูทองกินโตเป็นยังไง
อ๋อ
ไปดู ที่เขาบอกว่าควายอุทัยอ่ะมันยักษ์อ่ะมันยักษ์ยังไงเรา
อ๋อ
ก็ไปดูไปศึกษาแล้ว
ไปด้วยความสงสัยด้วยครับ
แล้วเราก็ไปดูว่าวิธีการเลี้ยงของแต่ละฟาร์มเนี่ยเลี้ยงยังไง
ครับวิธีการเลี้ยงมาแล้ววิธีการเลี้ยงครับ
เลี้ยงยังไงฟาร์มนี้เลี้ยงยังไงฟาร์มนี้เลี้ยงยังไง
ครับ
ฟาร์มนี้เพราะว่าแต่ละฟาร์มเขาก็มีวิธีการเลี้ยงไม่เหมือนกัน
ครับ
เราก็ ศึกษามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ
จนวันหนึ่งเราคิดว่า เราลองซื้อควายดูไหม
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วเอาแล้ว
ครับแต่ แรกๆเราซื้อเราก็ไม่มีที่เลี้ยง
ครับ
เราก็ไปฝากเขาเลี้ยง
ไปฝากเขาก่อน อ่ะไปฝากเขาเลี้ยงก่อน
ครับไปฝากเขาเลี้ยงแล้วก็เริ่ม
ครับ
ไปฝากเลี้ยงเราก็ไปเที่ยวไปดูไปวิธีการเลี้ยงเขาด้วยอะไรเงี้ยก็
อืม ตอนนั้นไปฝากไว้ที่ไหนครับ
ที่นี้แหละครับต้นไม้ใหญ่ควายงามเนี่ยครับ
อ๋ อ
คือก่อนจะซื้อเนี่ยผมก็ถาม เขาก่อนว่า เราจะซื้อควายมาฝากเลี้ยงได้ไหมอะไรเงี้ยแกก็โอเคก็เราก็เริ่มซื้อมา2
ครับ
ตัว
อืม
เลี้ยง
ตอนนั้นซื้อไปหมดกี่บาทครับ ครั้งแรกของการซื้อควาย
ตอนนั้นซื้อไป 300,000
300,000สองตัวนะครับ
ครับ 2 ตัว 300,000
เป็นสายอุทัยเนาะ
ไม่ใช่ครับตอนนั้นซื้อมาจากขอนแก่น
อ๋อซื้อจากขอนแก่น
ครับซื้อมาจากขอนแก่น
เอาไปฝากที่ต้นไม้ใหญ่ควายงาม
ครับที่อุทัยธานี
อุทัยธานีครับ
ครับ
ครับ
แล้วเราก็เริ่ม ศึกษาไปด้วยฝากเลี้ยงไปด้วยเราก็ศึกษาด้วยแล้วเราก็เริ่มเก็บเงิน
อ๋อเริ่มเก็บเงินแล้ว
แล้วเราก็ไปจองลูกควายที่เกิดใหม่
ครับ
อย่างไปหาโน้ตก็เป็นหลานปูรี่ คอกอยู่ นครสวรรค์
อ๋อ
โน้ตก็แบ่งมาให้ตัวหนึ่งอะไรเงี้ย
แบ่งมาตัวหนึ่งตอนนี้อยู่ฟาร์มไหมครับ
ตอนนี้แบ่งให้หมอเม่นไปแล้ว
อ๋อให้หมอเม่นเนาะอยู่โคราชเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ไปหาพิสิทธิ์อยู่ลาดยาว
ลาดยาวครับ
เราก็ไปขอแบ่งไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็ไป กกพระ ลุงจิต
ครับ
เหล่าลุงจิตก็ไปขอแบ่งกันไว้ตัวหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็แสดงว่าที่ไปนี่ก็อยู่โซนอุทัยหมดเลยนครสวรรค์อุทัยหมดเลย
เพราะว่าช่วงนั้นเราเดินทางอุทัยอย่างเดียวเลยเพราะว่าควายเราอยู่อุทัยเราก็ไปดูควายเราด้วยแล้วก็
ครับ อืม ครับ
พอเราดูควายเราเสร็จแล้วก็ตะเวนดูคอกต่างๆของอุทัยธานี
ครับ
ครับเป็นแหล่งจุดเริ่มต้นเลย ตอนเนี้ยที่ ปล่อยออกไปแล้วแล้วก็หลงเหลืออยู่อ่ะมีแม่พันธุ์อยู่3ตัว
แม่พันธุ์3ตัวก็คือที่เห็นใน
ครับ ครับ
ด้านหลังผมเลยเนาะ
ครับเป็นเผือกหมดเลย3ตัว
ครับ เผือกหมดเลยเด้อ
ครับ
โอ้
เป็นเผือกหมดเลย3 ตัว
ก็คือ
ก็คือจริงๆแล้วอยากทำสายเผือก
อ๋อชอบสายเผือกเป็นการส่วนตัว
ใช่ครับอยากทำสายเผือกอยากทำควายเผือก
อืม
ยักษ์
ครับ ทีนี้เรามีแม่เนาะ
ครับ
เราผสมยังไงพี่ตั้ม
แม่พันธุ์3ตัวเนี่ยพร้อมผสมนะ2ตัว
สองตัว
ที่จะเป็นแม่พันธุ์แล้วก็เป็นควายสาวตัวหนึ่ง
อ๋อมีสาวตัวหนึ่งเนาะ ครับ
อย่างแม่พันธุ์ตัวหนึ่งเนี่ย เป็นควายที่จับสัตว์ยาก
อ๋อตัวไหนครับ
เป็น แสงทองครับตัวนี้
อ๋อแสงทองจับสัตว์ยาก
แล้วก็เป็นสัตว์ไม่ชัดเจน
ครับ
ผมก็เลยใช้วิธีเอาไปผสมตัว
ผสมตัว
ขนไปทับจริงเลยให้พ่อพันธุ์เขาเป็นคน
ครับ
กำหนดการผสมของเขาเอง
ครับ
สัตว์ต่อสัตว์มันเข้าใจกันมากกว่าเรา
ครับ เราชอบพ่อไหนครับตอนที่เราขนไป
ก็ไอการเลือกพ่อพันธุ์เนี่ยเราก็ต้องดูว่าแม่พันธุ์เราเนี่ย ขาดส่วนไหน
อ๋อ
อยากเติมตรงไหน
ครับใช่ใช่ใช่
อยากให้ลูกออกมาเนี่ยเป็นส่วนผสมแบบไหนเราก็ไปใส่พ่อตัวนั้น
ครับ
อย่างแสงทองเนี่ยผมก็ไปผสมกับ สายฟ้า
สายฟ้าอ๋อ
ครับเป็นสายฟ้า
อยู่โคราชเนาะ
ครับเป็นควายสูงใหญ่
ของ ครับสูงใหญ่
ลำตัวดีท้ายดี
ครับ ครับ
ก็เพื่อที่จะมาปรับแก้ แม่พันธุ์ของเรา
ครับ
ให้ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็อยู่ในท้องเนาะลูกเขาครับ
ครับตอนนี้ท้อง2 เดือน2 เดือนกว่าๆ
2 เดือน
ครับสาวเรียบร้อยตรวจท้องเรียบร้อยส่งกลับมาแล้ว
ปีหน้าน่าจะได้เห็นผลผลิต
ครับก็หวังว่าอย่างนั้น
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมมาถ่ายให้พี่น้องดูนะครับพี่ตั้ม
<laughs> ได้ครับ
ยินดีนะครับ
นะครับยินดีครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น
ครับ
ตัวนี้ แก้วตา แก้วตานี่เป็นควายที่จับสัตว์ง่าย
อ๋อจับสัตว์ง่าย
เป็นสัตว์ตรงเวลามาถึงเวลาก็มาชัดเจนแสดงอาการชัดเจน
ครับ ก็อันนี้เราผสมหลอดได้เลย
ตัวนี้ผมก็เลยผสมเทียมไป
ครับ ครับ ทีนี้พ่อพันธุ์ชื่นชอบฝั่งไหนครับ
อ๋อตัวนี้ก็ ต้องยกให้โก้เมืองเพชร
โอ้โหพี่โก้เราเมืองเพชร
ครับ ครับชั่วโมงนี้ก็ ควายเผือกก็ดูแล้วก็ โอเคสุดแล้วครับตอนนี้
ครับ
แล้วสามารถเอามาปรับ แก้ส่วนต่างๆที่เราขาดได้ด้วย
ครับ พ่อโก้นี่สูงเท่าไหร่ครับพ่อโก้ประมาณ
เห็น ก้าวว่าน่าจะ170กว่า
อือหือปึ้มเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับตัวจริงก็ใหญ่โตครับ
ครับ
เขาดีเปิดสวยอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็จะมาแก้แม่ควายเราที่เขาไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่
อืม ครับก่อนหน้านี้เคยมีขายไปไหมครับก่อนหน้านี้
ก็ที่พูดมาทีแรกน่ะ ที่จองไว้เขาขอไปหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อคือไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
ไม่ได้อยู่ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว อันนี้คือรุ่นใหม่
อันนี้คือรุ่นแรกที่ซื้อ ยังอยู่
อ๋อ ยังอยู่
ส่วนรุ่นที่ว่าจองลูกโตขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ก็น้องเขาก็ขอกันไปหมดแล้ว
ครับขอแบ่งไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็จะเห็นแต่นี้แหละ
ครับก็เหลือแต่ที่เราเก็บไว้ทำพันธุกรรมเอาไว้ต่อยอดของเรา
ครับ ครับพี่ตั้มอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่
ตัวนี้นุ่มนิ่ม
อ๋อแม่นุ่มนิ่ม
ครับนุ่มนิ่มนี่ก็เป็นลูกของแม่แสงทอง
ครับ อ๋อแม่แสงทอง
ครับตัวนี้อายุยังไม่เยอะยังแค่22 เดือน
ครับ
ครับแต่จะเห็นได้ตามสนามประกวด <laughs> เอาไปเดินเล่นให้พี่น้องดูไปคุย เจอพบปะเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยครับตัวเล็กดำตัวนี้จะเป็นลูกของเงินอุทัย
ครับ ครับ เงินอุทัย
ครับ
แม่เขาเป็น
แม่เป็นลูกของ แก้วตานี่เป็นลูกของ แก้วขวัญ
ครับ
ครับแก้วขวัญแล้ว ผมก็เลยลองใส่เงินอุทัยดู
อ๋อตัวนี้เงิน
ชอบเงินอุทัยก็เลย
ครับ ชื่อว่าอะไรครับตัวเล็ก
ชื่อสตางค์ครับ
สตัง
ครับผม
พ่อเงินอุทัย
ครับ
แม่
แม่แก้วตา
แก้วตานะครับผมก็
ครับ
ตอนนี้ก็อายุเท่าไหร่นะครับตอนนี้
ประมาณ 5 เดือนครับ
โอ้ยังไม่ถึงครึ่งปีด้วยซ้ำ
ยังครับยัง
ใกล้แล้ว
ครับ ก็มาเรื่อยๆตามลำดับ
ครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยมีโอกาสได้มาแถวนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตพัฒนาการนะครับ
ได้ครับผม
ครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตพัฒนาการให้พี่น้องเราดูเนาะ
ครับผมได้ครับยินดี
ทีนี้เนี่ย พี่ตั้มเดี๋ยวเรื่องโรงเรือนเราเป็นยังไงพี่เราทำหมดกี่บาน
ครับ โรงเรือนนี่คือผมเป็นช่างเหล็กช่างเชื่อมกันอยู่แล้ว
อ๋อพี่ตั้มเป็นช่างเชื่อมช่างเหล็ก
ก็ให้ลูกน้องช่วยกันทำอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
บางส่วนก็ซื้อบางส่วนก็มีอยู่แล้ว
ครับ
ครับ เราก็ต่อเติมมาเรื่อยๆก็งบประมาณไม่เยอะก็ไม่ถึงแสนแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าเราทำเอง
อืม
แล้วเราก็ เหล็กบางส่วนเราก็มีอยู่แล้ว
อืม
เราก็ซื้อบางส่วนอย่าง
ครับ
กั้นข้างเนี่ยเราก็ใช้ยูคา
อ๋อใช้ไม้ยูคาครับ
ก็ไม่แพงครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ควายมาสีมาอะไรก็ไม่
ครับพี่ตั้มเดี๋ยว พาพี่น้องไปดูรางอาหารหน่อย
ครับ
ครับเดี๋ยวไปดูรางอาหารของพี่ตั้มนะครับ <laughs> น่าสนใจมากพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปดูครับผม
ครับ ครับ
ครับพี่ตั้ม ขอให้พี่ตั้มไปแนะนำหน่อยเผื่อพี่น้องสนใจ
เอาอันไหนครับอันไหนดีอันนี้
เอานี้ก็ได้ มันจะมี2แบบเนาะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่า PPE ใช่ไหม
PP ก็ได้ครับ PP
PP เนาะแล้วก็เป็นแบบไม้อัด เอาตัวนี้ก่อนก็ได้
อันนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ
เป็นพลาสติก ครับ
เป็นเกรด
อันนี้ก็คือของเหลือใช้เรา
ทนกรด มันเหลือจากงานที่เราทำ
ครับเหลือจากงานที่พี่ตั้มทำส่งลูกค้าแล้วมันเหลือ
ส่งลูกค้า ครับ
ไม่มีที่ทิ้ง หรือมันทิ้งไม่ได้คือมันต้องเอามาใช้ต่อได้
<laughs> ครับ
ก็เอามาทำเป็นรางเนาะ
ใช่ครับเอามาทำไปแล้ว
อันนี้ทำมากี่ปีแล้วครับ
ก็คอกเพิ่งทำครับไม่นานหรอกแต่ไอเนี้ย้มันอยู่มานานแล้วล่ะ
โอ ครับ
ก็หลายปีแล้ว
แสดงว่า น่าจะ อายุการใช้งานน่าจะเยอะอยู่
ครับ โอ้โหชั่วลูกชั่วหลานแล้วครับ
ครับ ถ้าควายมันไม่ทำลายเนาะครับ
โอ้เหนียวครับไม่มีทางเลยครับ
เหนียว ครับ
เหนียว
อย่างนี้ถ้า
รถชนยังไม่หักเลยครับ
พี่น้องสนใจเนี่ยแพงไหมครับอย่างนี้
โอ้แพงครับ
แพงเนาะ
อันนี้ถ้าจะซื้อมาทำรางอาหารไม่แนะนำ
ไม่แนะนำเพราะว่ามันแพง
ครับมันเป็นวัสดุที่ ทนกรด ทนเคมี
ทนกรด ทนเคมี
ใช้ ในงานอุตสาหกรรมครับ
ครับ
เกษตรกรรมเราไม่จำเป็นต้องขนาดนี้แต่เผอิญมันมีผมก็เลยเอามาใช้เฉยอันนี้ก็เป็น
ลังผลไม้ใช่ไหม
ลังธรรมดาเนี่ยครับซื้อได้ตามฮาร์ดแวร์ทั่วไป
ครับ พลาสติกครับพี่น้องทน
ครับ คือผมเปลี่ยนน้ำบ่อย
<laughs> ครับ
ผมใช้ถังใหญ่แล้วมันเปลือง
ครับ
ใช้อันเนี้ยผมเปลี่ยนอยากเปลี่ยนเวลาไหนก็เปลี่ยนปาดทิ้งเติมได้เลยก๊อกอยู่ตรงนี้ก็
ครับ ครับ
เติมเลย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูฝั่งนู้นครับพี่ตั้ม
อันนี้ผมก็จำเข้ามาเหมือนกันละครับ
ครับไม้อัดธรรมดาเนาะ
<laughs> ครับไม่อาจธรรมดา
แหนพี่ตั้มมีฉลับมานิดนึง
<laughs> เติมให้มันเต็ม
อ๋อส่วนมาก
ก็ไม่อาจธรรมดาเนี่ยครับใส่
อาหารที่เราให้เขาเป็นอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้อาหารมีแพงโกล่าแห้ง
เพงกล่าแห้งอันนี้สั่งมา
ครับแพงโกล่าแห้งแล้วก็มีข้าวโพดหมัก
ข้าวโพดหมัก
ครับ แล้วก็มีหัวอาหารทั่วไป
แบบนี้เนาะ
หัวอาหารทั่วไป
แบบเม็ดแบบนี้นะครับ
ครับ อาหารข้นครับผม
เนี่ย อาหารข้นก็มี
แล้วก็มีหญ้าสด
หญ้าสดด้วย
หญ้าขน
ครับ
ครับ ก็หาทั่วไปตาม เนี่ยครับตามซอยตามบ่อ
ครับ แล้วก็ พื้นที่บริเวณบ้านพี่ตั้มก็จะมีหญ้า
ใช่ครับก็ปล่อยแทะเล็มไปเรื่อยครับตามเรื่องครับแล้วก็มีกล้วย
อ๋อ ครับ อ๋อเมื่อกี้เห็นพี่เมย์เอามาให้อยู่เนาะ
ครับมีกล้วย
ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่เขากินกล้วยนะครับ อันนี้เรากำลังฝึกให้เขากินใช่ไหมครับ
โอเค หมายถึง
กล้วย
ใช่ครับใหม่ๆมันจะไม่ค่อยกินหรอก
อ๋อตอนนี้
เราก็ต้องมีป้อนก่อนอะไรเงี้ย
กินทุกตัวเลยไหมครับตอนนี้
ไม่กินครับกินเฉพาะตัวนี้
กินแค่นุ่มนิ่มตัวเดียวเนาะ
ครับแม่พันธุ์เรานี่ก็กินหญ้าเป็นหลัก
อ๋อ
กินหญ้าเป็นหลัก
ครับ
ครับ หัวอาหารก็มีแค่นิดหน่อย
ครับ
หรือถ้าไม่คนตัดหญ้าไม่อยู่ผมก็จะให้กินข้าวโพดหมัก
ครับ
อะไรเงี้ย ยามที่เราฉุกเฉิน
ครับ
แต่ถ้าโดยหลักแล้วจะกินหญ้าสดกับหญ้าแห้ง
อันนี้ก็จะเป็นฟางนะครับฟางอัดก็ซื้อมา
ครับ ฟางอัดนี้เอามาจากราชบุรี ก็จ้างอัดมาแล้วก็ขนมา
ครับ
ครับ
แพงโกล่าเราสั่งมาจากจังหวัดอะไรครับ
แพงโกล่าอันนี้ชุดนี้ผมซื้อมาจาก สุพรรณ
สุพรรณ
ครับ สุพรรณบุรี
ครับผมก็คลิปนี้เนี่ยก็จะมาเล่าถึงที่ไปที่มาของฟาร์มพี่ตั้มฟาร์มควายงามกลางเมืองนะครับ ขอพิกัดอีกรอบนึงครับพี่ตั้ม
พิกัดนะครับ บ้านอยู่ตรงคอกควายเนี่ยอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับโรงพยาบาลบางพลี
โรงพยาบาล ครับโรงพยาบาลบางพลีแล้วก็บิ๊กซีเนาะ
ครับผม บิ๊กซีบางพลีครับ
ครับ สังเกต
ตลาดทิพย์นิมิตร
ข้างทิพย์นิมิตมาถัดจากที่
เลยทิพย์นิมิตมานิดนึง
ถ้ามาจากบางบ่อจะเลยทิพย์นิมิตมาเลยปั๊มบางจากมา
ประมาณ 300 เมตร
ครับจุดสังเกต
อยู่ติดถนนเลยครับ
อยู่ติดถนนเทพารักษ์เนาะ
เทพรักษ์
จุดสังเกตคือจะมีป่ากล้วย
หรือเรียกง่ายๆว่าป่ากล้วยครับแถวนี้เขาจะเรียกกันคนมาส่งของหรือว่า
ครับ
ต่างๆอะไรเงี้ยก็จะเป็น เขาจะเรียกว่าป่ากล้วย
ครับ
ครับ
ป่ากล้วยนี่ก็คือ
อ๋อร้องอ๋อเลยถ้าบอกป่ากล้วยเนี่ย
อ๋อมันจะก่อนถึงสี่แยกคลองขุด
ก่อนถึงไฟแดงครับผม
นิดนึง
ไฟแดงก็อยู่เนี่ยเลยไปอีก100 เมตร
ครับ ก็เข้ามาโทรมาถามก่อนเนาะ
ง่ายครับ เบ
ทีนี้ฝากเบอร์โทรนิดนึงครับ
อร์โทรนะครับ 0954944924
ครับ
ครับผม
เร็วๆนี้ครับพี่ตั้มจะมีงานโชว์ตัวที่ไหนไหมจะได้ไปประกวดที่ไหนไหมครับ
อ๋อมีกบินบุรีครับ
กบินบุรี
วันที่ 11
อ๋อจัดครั้งแรกเนาะพี่ตั้มก็จะไปนะครับ
ไปครับไป
ครับก็ไปพบเจอกันได้ตอนไหนไปครับ
เจอกันแน่นอนครับ ก็นุ่มนิ่มเนี่ยครับ
นุ่มนิ่มนะครับผมไปแน่นอน
ครับผม <laughs>
ทีมงานสายประกวดเรานะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะให้พี่ตั้มพาดูทีละตัวเลยครับ
ได้ครับ
ว่าเป็นไปเป็นมายังไง
ได้ครับผม
ครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ผมและพี่ตั้มนะครับขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ